สวัสดีครับกฤษนะล้วงลูกวันนี้ต้อนรับเทศกาลงานบุญใหญ่ที่กำลังจะมาถึง วันเข้าพรรษาครับวันนี้กฤษนะล้วงลูกก็กลับมาที่อีกครั้งหนึ่งวัดสวนแก้วอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับมากราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วพระราชธรรมนิเทศหรือหลวงพ่อพระอาจารย์พยอมกัลยาโณครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรแม่วันนี้มาวันฝนตกพอดีซะด้วย
ฝนรับเข้าพรรษาครับอาจารย์นะ
เรารับพรรษา
แม่ปีนี้หลวงพ่อพระอาจารย์ก็อายุ60กว่าๆเรียกหลวงพ่อได้แล้วนะครับ
ได้
เรียกหลวงพ่อแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมสวนกัน
โอ้ ครับ
รอให้ฝนเบาหน่อย
นี่ผมมาวัดสวนแก้วกี่ครั้งกี่ครั้งในรอบหลายปีที่ผ่านมานะบรรยากาศรู้สึกว่าจะเป็นธรรมชาติมากขึ้นมากขึ้นนะฮะหลวงพ่อครับ
มากขึ้นมากขึ้น
แต่ด้านหน้ายังเหมือนเดิมฮะมีเนี่ยชาวบ้านมาวางขายสินค้าเกษตร
ใช่ ใช่
พืชผักผลไม้ปลอดสารพิษ
ส่วนใหญ่นี่เป็นของเราทั้งนั้น
เอาละฮะ
ของเราไหม
มาจากในสวนหลวงพ่อ
ในสวน
โอ้โหนี่ฮะสวนวัดสวนแก้วเห็นว่าปัจจุบันนี้เป็นสวนป่าขนาดใหญ่ เผลอๆจะใหญ่สุดของจังหวัดนนท์ปัจจุบันแล้วด้วยซ้ำไป
แน่นอนถ้าแดนด้านขาวเขียวกระจีนะเขาเคยถ่ายทางอากาศลงมาเดี๋ยวไปดูจะเห็นชัดเลย
ครับ เมื่อก่อนมหาอุทกภัยปี54ผมเคยมากราบหลวงพ่อมาสัมภาษณ์หลวงพ่อ ก็ยังเห็นบรรยากาศก็ถือว่าเยอะนะฮะธรรมชาติต้นไม้สวนเสริญยังเต็มต้นมะเหมี่ยวยังเยอะ
เยอะ
ตอนนี้บอกว่าเปลี่ยนไปเลยฮะ
ใช่ ทุเรียน800ต้นตายมะเมียวตายมะปรางตายมังคุดตายรวมแล้วประมาณ 30,000 ต้น
โอ้โห
ที่ตายไป
ที่หายไปกับสายน้ำมหาอุทกภัยแต่ว่า
ใช่
เป็นโอกาสครั้งใหญ่ของธรรมชาติระลอกใหม่
ใช่
ที่หลวงพ่อสร้างทำขึ้นมา กับลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยมเท่าไหร่ตอนนี้ที่ดูแลอยู่ตรงนี้ในวัดเนี้ย
1,000 กว่า
พันกว่านะครับ
บางช่วงถ้าเดือนเมษาจะประมาณ 1,900 ถ้าช่วงอย่างนี้ก็จะมามัน 1,400 1,300
อ๋อเอาละครับสวนป่าสวนผลไม้และนั่นนะครับที่นี่คือสวนแห่งธรรมะ จะเป็นธรรมชาติสวยงามน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวรอให้ฝนอยู่สักครู่นะฮะพระอาจารย์นะเราก็จะไปเที่ยวชมกันโดยให้หลวงพ่อพระอาจารย์พยอมเนี่ยพาไปชมครับ
ได้เลย
นี่เข้ามาสวนไผ่พงศธรวัดสวนแก้วนะครับ <laughs> ไผ่ทั้งนั้นเลยนะ
อยากจะเปลี่ยนชื่อวัดสวนแก้วเป็นวัดเวลุวนาราม
โอ้โหเข้าเลยนะ
เวลุวัน
วัดสวนไผ่วัดป่าไผ่
วัดสวนไผ่ป่าไผ่
วัดป่าไผ่ได้นะ
ในครั้งพุทธกาลมีวัดเวลุวัน เป็นที่อยู่ของกระแต
อ๋อ ครับ
สวนไผ่เยอะ
อ๋ออันนี้วัดเวฬุวนารามเลยนะครับ
ใช่ใช่
นี่ได้มาโดยบังเอิญได้ไงต้นไผ่ฮะสวนไผ่ฮะ
ซื้อต้อง200,000ตอนซื้อนะซื้อพันเขาเนี่ย
อ๋อโอ้แพงนะครับทำไมแพงฮะ
ตอนนั้นแพงที่สุดเลยต้นละ300 บาท ต้นละ200 บาท300 บาท
ที่เมืองไทยหรือจากเมืองนอกเข้ามาครับ
มันเดิมก็ว่ามาจากอินโดบ้างจากจีนบ้าง
โอ้นี่ไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ทั้งนั้นเลย
โอ้นี่หลวงพ่อปลูกมากี่ปีแล้วครับต้นไผ่นะครับ
พอโตหลังจากน้ำท่วมนี่ได้ปีกว่าๆเอง
โอ้ยมันไม่โตต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับปีกว่าๆนี่ฮะ
ยังไม่ได้ 2ปี มันเร็วโตเร็วมากๆเพราะว่าที่นี่เรามีปุ๋ยมีอะไรแบบชนิดธรรมชาติอะ มีมูลวัวคนก็ถ่ายชีวิตโค เราก็เอาขี้วัวมาใส่คนก็เอาหมูมาทิ้งมาปล่อยเขา เป็นหมูอะไรขามันไม่ครบไม่เกินอะไรพวกเนี้ย ขาเกินเขาก็มาปล่อย
อ๋อ
แล้วเราก็ให้เอาขี้หมูเนี่ยมาใส่ มันเลยงามใหญ่เลย
มันชอบเลยนะครับ
ใช่ชอบมากเมื่อก่อนนี้เราไม่นึกว่ามันจะประสานล่มมืดอย่างนี้เลย เมื่อก่อนนี้กล้วยตรงนี้เครือใหญ่ๆนะตอนนี้กล้วยเนี่ยสู้ไม่ได้เหลือเครือแค่นี้ เพราะว่าไผ่มันคุมหมดเลย
อ๋อ มันคือเหมือนนะใบมันหนาแน่นเลยนะเนี่ย
ใช่ตอนนี้แสงแดดเนี่ยนะเดินเข้ามานี่ไม่โดนเลย เมื่อก่อนนี้เดินมาเนี่ยโดนแดดตลอด แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย
แต่ในป่าไผ่นี่เข้ามานี่เป็นโอ้โหเป็นอุโมงค์ต้นไม้อุโมงค์ต้นไผ่นะครับ
เป็นอุโมงค์เลย
ร่มรื่นเข้ามานี่ครึ้มเลยนะมืดเลยนะครับ
ใช่
<laughs> ออกไปข้างนอกยังแดดจ้าเลยนะครับ
ใช่
อ๋อแล้วหลวงพ่อพยอมตอนแรกคิดยังไงครับถึงมาปลูกต้นไผ่นะครับ
คืออย่างนี้ตอนนั้นดูโทรทัศน์เขาบอกมีชาวนาคนหนึ่งทำนา20 กว่าปีเป็นหนี้ธ.ก.ส.ไม่เคยใช้หนี้ธ.ก.ส.หมด ต่อมาก็แบ่งปลูกไผ่5 ไร่ พอปลูกไผ่5 ไร่เขาบอก3 ปีเขาหมดหนี้เลยแล้วยังเงินเหลือเงินเกือบล้าน
แล้วฮะ
เราพอได้ยินงี้ปั๊บ ก็ให้คนตะเวนหาเลย ก็ไปได้ที่การที่ลพบุรีตอนนั้นแพงกิ่งละ200 300
กิ่งละฮะที่เอามาปลูกเป็นไอ้นี่ฮะ
ใช่ ต้นหนึ่งเนี่ย300 200 100จนกระทั่งที่สุดพอเราซื้อครบจำนวนสมควรพอปลูกปั๊บเราก็ตอนเองนะไงเห็นไหมเห็นกิ่งที่เขาตอนไหม
อ๋อ อ๋อครับเนี่ยที่ตอนเนี้ย
เนี่ยก็ตอนเนี่ย พอตอนนี้ตอนเองแล้วไม่ซื้อแล้วมีแต่ขาย
สรรพคุณของต้นไผ่ที่หลวงพ่อพยอมมาปลูกเนี่ย
เนี่ย
มันคือมีอะไรบ้างครับ
ที่มีไผ่มากที่สุดกิมซุงกับหมาจู
นี่คือชื่อพันธุ์เขานะครับ
ใช่ใช่
ไผ่กิมซุง
กับหมาจู
กับไผ่หมาจู
ใช่
มันมีประโยชน์ยังไงครับคุณสมบัตินะครับสรรพคุณเนี่ยครับ
สรรพคุณเขาบอกมันมีไฟเบอร์มีไอ้อะไรลำไส้ ศัพท์ทางแพทย์ก็ว่ามันระบายให้ลำไส้เนี่ย
อ๋อผลดีต่อการขับถ่าย
แล้วที่ดีที่สุดนะเราว่าตอนนี้ไผ่คืออะไรรู้ไหม
ครับ
ไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลง
อ๋อแล้วมันแมลงมันไม่มากินนะฮะ
ผักทั่วไปเนี่ย ไม่กินแล้วมันอยู่ในดินนี่ มันโผล่มา 3 วันก็4
อ๋อ
วันก็ขุดแล้ว เพราะนั้นแมลงอะไรก็กินไม่ได้ยาก็ไม่ต้องฉีด มันก็เลยมองดูน่าจะเป็นผักที่ปลอดสารพิษ
โดยธรรมชาตินะครับ
โดยธรรมชาติเลย
อ๋อ
ปลอดสารพิษแท้ๆเลยเนี่ย
แต่ดูแล้วหน้าตาเราไม่ค่อยเห็นที่ทั่วๆไปนะครับไผ่แบบนี้นะครับ
ใช่ ใช่
คงเป็นไผ่นำเข้ามา
แล้วมันดีอย่างหนึ่งมันดีอย่างนะหนึ่งไม่มีหนาม
เออใช่ใช่
สองเนื้อตัน
ครับ
เขาบอกว่าไม่รู้ยังไม่ได้พิสูจน์เขาบอกมาว่ามอดไม่กิน สามารถไปทำก่อสร้างทำอะไรต่ออะไรได้ดี
นะฮะโอ้โหเนี่ย
ใช่ เนี่ย
สรรพคุณวิเศษจากธรรมชาติเลยนะครับ
ใช่
ก็ทำให้หลวงพ่อพระอาจารย์พยอมเนี่ยเลยเกิดนึกอยากทดลองมาก็เอามาปลูก
ใช่เอามาปลูก
เมื่อเกือบ2 ปีที่ผ่านมาหลังน้ำท่วมเองหลังน้ำลดเองนะครับ
ใช่ แล้วคุณรู้ไหมว่าลองเดาที่ว่าอะไรดีที่สุด
ต้นไผ่นี่นะฮะ
มีผลทาง ทำให้ฐานะหรือการงานของที่นี่แข็งยั่งยืนขึ้นคือหนึ่งเมื่อก่อนเราต้องใช้คนดายหญ้าทุกวันทุกวันตอนรีบใบมันร่วงไม่มีโอกาสหญ้าขึ้นเลย
ครับ อ๋อกลายเป็นการกำจัดหญ้าไปโดยปริยาย
หญ้ามา ใช่โอ้เมื่อก่อนนี้ต้องดายหญ้าเหนื่อยต้องจ่ายค่าแรงคนดายหญ้าเยอะมาก
อ๋อตอนนี้ไม่ต้องเปลืองค่าแรงแล้วนะฮะเพราะใบไผ่จัดการเรียบเลยนะครับ
แต่ไม่ เปลืองค่าแรง save ค่าแรงไปเยอะเลย
อ๋อ
แทนที่จะจ่ายทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยนะคนดายหญ้าเนี่ยจ่ายเกือบเป็นแสนแสนเลย ดายหญ้านะคน30 คนดายหญ้าไม่ทันน่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่มีหญ้าให้ขึ้นเลยสักต้นเดียวเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ แล้วคนงานที่เคยไดหญ้าไปทำอะไรต่อครับ
อ๋อตอนนี้ก็แปรรูปหน่อไม้
หลวงพ่อครับ อ๋อไปอยู่กิจการดอกไม้เลยนะ
<laughs> ใช่ ตอนนี้แทนที่เราจะเสียเงินนะ
ไปกับการไดหญ้า
เมื่อ ดายหญ้าเสียเงิน
มาสร้างมูลค่ากับหน่อไม้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ใช่เลย
ขยายตลาดโอ้
ใช่ ใช่เลยตอนไปบิณฑบาตนี่อาตมาจะให้เขาปอกไว้ใส่ถุงไปบิณฑบาตก็แจกโยม
เลยฮะ อ่า
โยมก็ยิ่งใส่บาตรเราก็ยิ่งแจก
นะฮะ
บางคนนี่พอได้เราไปบอกเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านวิ่งมาใส่กันใหญ่เลย ขนาดเน้นคำขยมศาสนางี้นะ คนก็ยังใส่เรา
คนยังไม่ถอยศรัทธายังมั่นคงไม่เสื่อมคลายไปกับกระแสเนนคำ
ไม่ถอย ใช่ หลวงพ่อไผ่ช่วยดึงศรัทธามาเยอะ หลวงพ่อไผ่
โอ้โหเนี่ยฮะ
เนี่ย
ตอนนี้ก็กลายเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ
ใช่ใช่
อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจของคนไทยนะครับ
ใช่ ก็ตอนนี้เลี้ยงคน 1,400 คนเนี่ย
เพราะโยงไผ่นี่นะครับ
ใช่ปรากฏว่าตัวเลขของบัญชีเนี่ย เราวางไว้เนี่ยเงินของวัดตอนนี้ล้านกว่าก็อยู่ล้านกว่าสร้างกุฏิทำถนนทำอะไรทุกอย่างตัวเลขไม่เคยยุบเลย
เพราะได้โยมไผ่มาช่วย
โยมไผ่มาทำพอจะขาดจะยุบโยมไผ่เติมให้
โอ้โห
ผลที่สุดเลยเงินไม่ยุบเลย
แล้วทั้งหมดตอนนี้ปลูกไปสักกี่ต้นเนี่ยครับหลวงพ่อจำได้ไหมครับ
ตอนนี้ประมาณ 30,000
โอ้โห
ตอนนี้ถ้าเราคิด
เต็มพื้นที่ตอนนี้พื้นที่100 กว่า 170 กว่าไร่เนี่ย
ใช่
โยมไผ่ยึดเต็มพื้นที่เกือบเต็มพื้นที่นะครับ
แบ่งโซนกัน
เอาแบ่งโซน
โซนคนอยู่บ้างมีโซนสวนไม้สวนดอกสวนผลบ้างแต่มีสลับแต่ว่าต้นไผ่นี่ประมาณ100 ไร่
แล้วต้นหนึ่งหรือกอหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยมันเก็บได้กี่ครั้งครับ
มันเก็บได้เรื่อยๆก็น่าจะประมาณทั้งปีนะ กอหนึ่งประมาณสัก30 หน่อ ต่อกอ20 ถึง 30 หน่อต่อกอ
โอ้โหงั้นต้นหนึ่งต่อปีเนี่ยกอหนึ่งต่อปีก็ให้รายได้นี่หลายตังค์นะ
หลายเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่ได้ครับหลวงพ่อครับ
ต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า300 บาท
ต่อปีนะฮะ
ต่อปี
10 ต้นก็ 3,100 ต้นก็ 30,000 แล้วต่อปีนะครับ
ใช่
แล้วไร่หนึ่งจะปลูกได้กี่ต้นฮะประมาณการเนี่ยฮะ
มันห่างกัน6 เมตรแต่นี่เราปลูกที
อ๋อ
เพราะว่ากำลังคนเราเยอะ
ครับ
ถ้าคนที่เขากำลังคนน้อยเขาต้องปลูก6 เมตรตัดต้นเว้นต้น
นี่ตามมาตรฐานเนี่ยนะฮะแต่นี่เราทีเลยนะฮะประมาณ 2 เมตร
ใช่ ทีเพราะเรา
3 เมตรเนี่ยครับ
ใช่เพราะว่าเรามีคนแต่งกิ่ง
อ๋อ
ถ้าไม่แต่งกิ่งให้แสงแดดลงนะเขาก็จะไม่ค่อยออกหน่อ
อ๋อต้องให้แสงแดดลงถึงหน่อเขานะครับเขาถึงจะเติบโตได้รวดเร็วแล้วก็ทันใจนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่